สวัสดีครับทุกคนครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ วันนี้นะครับผมเดินอยู่บริเวณรอบบ้านแล้วอยู่ดีๆ ก็เห็นเจ้างูตัวนี้นะครับ มันกำลังกินคางคกอยู่ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ไม่ใช่กบ ไม่ใช่เขียดนะครับ เห็นไหมล่ะครับ เจ้างูตัวนี้มันกำลังพยายามที่จะกินคางคกนะครับ คางคกจริงๆครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วก็เป็นตัวสีดำแบบนี้ คางคกแน่นอนครับ สำหรับใครหลายๆคนก็น่าจะพอรู้นะครับว่าเจ้าคางคกเนี่ยมันมียางนะครับ มียางพิษ มันสามารถปล่อยยางพิษออกมาที่ผิวหนังได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเจ้างูเนี่ยถึงพยายามที่จะกินคางคกตัวนี้ แล้วพิษของคางคกมันไม่ทำอันตรายกับงูหรอครับ สำหรับใครที่รู้ว่างูสามารถกินคางคกได้หรือไม่มาคอมเมนต์มาตอบกันด้วยนะครับ ส่วนเจ้างูตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นี้ดูจากลักษณะหลังของมันที่มีลายสีเส้นพาดตลอดลำตัวแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นงูงอดนะครับ งูงอดไทยที่เป็นงูปีแก้วชนิดหนึ่งมันไม่มีพิษนะครับ แต่ถึงอย่างไรขึ้นชื่อว่างูแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่แหละครับแปลกมากๆเลยนะครับ มีใครสามารถบอกได้ไหมครับว่างูสามารถกินคางคกได้หรือไม่ เพราะว่าคางคกมันก็มีหนัง มียาง มีพิษที่มันสามารถปล่อยออกมาได้ครับ และงูจะไม่เป็นอันตรายเหรอครับ ลองดูนะครับ ใครที่สามารถคอมเมนต์ได้ว่างูสามารถกินคางคกได้หรือไม่มาคอมเมนต์ตอบกันนะครับ ส่วนเจ้างูตัวนี้มันก็ปล่อยคางคกไปครับ เนื่องจากว่าตกใจผมนั่นเอง รอดไปนะครับ เจ้าคางคกตัวนี้